สวัสดีคนด้วยครับอยู่ผมนะครับ icemas นะอยู่เกม Bleach Brave Souls นะครับก็ อย่างที่ทุกคนน่าจะได้เห็น ตัวตู้กาชาใหม่หรือตัวละครใหม่ที่เข้ามาวันนี้เลยนะครับ หรืออาจจะเป็นประกาศก่อนหน้านี้นะครับ ก็อย่างได้เห็นกันไปนะก็จะเป็น ตัวของ เคมปาจิทั้ง 3 คนหรือทั้ง 3 รุ่นนะครับ ก็วันนี้ตู้กาชาก็ได้มาแล้วแล้วแถมมันมีตู้กาชาให้กดฟรี 1 ครั้งด้วยนะครับ แล้วก็สเต็ปแรกก็เป็นกดฟรีนะครับนี่เป็นตู้นี้กันเลยนะครับ ตู้เนี่ยผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมอ่ะอยากได้ตัวของอาซาชิโร่กับหรือไม่ก็เป็นคุรุยาชิกินะครับ วันนี้เราจะเปิดยัน7สเต็ปกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สเต็ปที่ 6 เป็นการันตีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ นี่สเต็ปที่ 6 จะเป็น1ใน 5 ดาวทั้ง 12 ตัวนี้นะครับ ก็ทั้ง 12 ตัวนี้ ผมขาดแค่ตัวของที่อยู่ข้างๆตัวของชูเฮอ่ะมัน อะไรนะผมจำชื่อน้องแกไม่ได้อะนะครับแล้วก็ตัวใหม่ 3 ตัวแค่นั้นนะครับ ที่เหลือผม มีหมดแล้วสเต็ปแรกฟรีแล้วก็การันตีที่สเต็ปที่ 6 นะครับ ซึ่งเราจะเปิดไปถึงสเต็ป7นะเผื่อสเต็ป7จะมีบุญ ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า คลิปนี้นะครับ7สเต็ปชี้ชะตานะครับ จริงๆมันสมควร6สเต็ปด้วยแหละนะเพราะว่ามันการันตีที่สเต็ปที่6ใช่ไหม ก่อนเราจะไปเริ่มกันนะถ้ามีเสียงรบกวนหรือเสียงอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะพอดีผม ไม่ได้อยู่บ้านอัดนะครับ เรามาเริ่มที่ตู้นี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ หมุนกาชานฟรี1ครั้ง ตู้นี้ผมไม่ลุ้นไม่หวังอะไรอยู่แล้ว โอ้
僕の正義を貫くだけさ。
yes แต่ผมอยากได้จูชิโร่มากกว่า ใช่ใช่นี่คือที่ผมคือที่ผมดีใจนี่ไม่ใช่อะไรนะคือประเด็นคือยังไม่มีไงแล้วแบบด้วยความที่ว่าแบบไม่มีอย่างเงี้ยเราก็อยากได้เพื่อเอามาแบบ เอามาใช้เอามา ฟาร์มเพชรเอามาหาเพชรอะไรประมาณนี้นะครับมา เรามาเริ่มกันที่ตู้ของซาราคิกันเลยดีกว่านะครับกับสเต็ปแรกผมบอกเลยนะครับถ้า7สเต็ปแล้ว5ดาวมันออก2ตัวถือว่า เดี๋ยวค่อยพิจารณาดูทีหลังแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ ผีเสื้อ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  โอ้ยไม่เฟดอ่ะ โอ้ยบ้า โอ้ แค่สเต็ปแรกก็เสียหน้าเลยอะ คือผมบอกเลยนะถ้า7สเต็ปนี้แล้วผมได้ตัวของ อาซาชิโร่มาตัวเดียวผมถือว่า ผมดีใจผมโอเคแล้วนะครับแต่ ถ้าไม่ได้อะไรเลยนี่ก็ เศร้าเลยเอาตรงวะ แต่ดีตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นตู้แบบปกตินะครับเป็นตู้แบบพวก ตู้แบบ10สเต็ป20สเต็ปอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ทอง เอ้ยเป็นอะไรอ่ะเราแบบดวงเราก็มานะ หรือผมเอาดวงไปลงกับเกมอื่นมาหมดแล้วอะ คือผมต้องเตรียมใจไว้เลยเหรอ พูดไม่ออกเลย โอ้ ไอ้บ้า มานะครับเรามาต่อกันที่สเต็ปที่4เลยนี่ตรงหน้านี้ไว้แล้วก็จิ้มไป เดี๋ยวก่อนเราจะไปสเต็ปการันตีนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองทดลองเล่นตัวละครกันก่อนนะครับว่า3ตัว สงสัยผม จะไม่มีดวงกับตู้นี้ว่ะ สงสัยตู้ก่อน กูก็ไม่ดวงดีนะ ถ้าจำไม่ผิดตู้ก่อนนี่ที่ผมเปิดน่าจะเป็นตู้ของโยรุอิจิปะ น่าจะเป็นตู้ของโยรุอิจินะครับ ลุงเอ้ย แม่ฮะ โอ้ อุตส่าห์คลิปนี้แบบผมเตรียมตัวแบบคืออาจฟังเสียงผมอาจจะดีดๆหน่อยนะแต่คลิปนี้คือผมเตรียมตัวมาอะไรประมาณนี้ ผมเตรียมตัวมากรี๊ดเลยนะมากรี๊ดแบบ ถ้าใครคนใดคนหนึงออกนี่แบบเตรียมเฮลั่นเลยอะยกเว้นซาราคินะครับ เพราะรู้สึกตัวของซาราคิตัวเนี้ยมันดูธรรมดาเกินไปนะสำหรับผมนะแต่ผมอยากได้ตัวของ อาซาชิโร่ไม่ก็คุรุยาชิกิมากกว่านะเพราะ มันเท่ประมาณนี้ เป็น ตัวสายใช้ skill ด้วย โห โอ้ สำหรับผมนะดูเวอร์วัง พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม้ตายรู้สึกเฉยๆกับท่าไม้ตายนะ มาถัดไปเรามาทดลองตัวของ อาซาชิโร่กันเลยนะครับ ผมอยากได้พี่แกนะ อยากได้จริงๆ เท่มากเลยนะครับ ไหนดูซิ ปุ้ยเป็นตัวตีไกล เฮ้ยอะไรอ่ะตะกี้เหมือนผมเห็นตรงเงามันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยดูตรงเงา เป็นเฮลิคอปเตอร์เหรอ อาจจะมีเสียงลมพัดเล็กน้อยนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงลมเข้าไมค์หรือเปล่านะครับ ผมชอบบังไคพี่แกมันดูแบบ มันดูยังไงมันดูแปลกเดียวนะครับ มาต่อไปทดลองตัวของคุรุยาชิกิ ตัวของคุรุยาชิกิถ้าผมจำไม่ผิดท่าไม้ตายของพี่แกน่าจะเป็น ชิไคนะครับนี่นะไอ้ก้อนกลมๆพวกเนี้ยน่าจะเป็นชิไค ฮู้หุยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง มาถ้าไม่ตาย
ほふりて生まれいで安営たったび追いさらばよ。雅楽回廊。
เพราะว่าบังไคเฮียแกนี่รู้สึกว่าจะถูกห้ามใช้เหมือนกันนะครับ เหมือนบังไคของชินจินะครับที่ถูกห้ามใช้ ถูกแบนเขาเรียกว่าบังไคที่ถูกแบนนะครับ โอเค เรามาต่อที่สเต็ปนี้ผมต้องบนอะไรไหม ไม่ต้องบนหรอกไม่ต้องบนหรอกมา ตู้นี้นะครับ ลุง ไม่มีปาฏิหาริย์วะ ไม่มีปาฏิหาริย์ ตู้นี้ถ้ากด1ครั้งแล้วก็ อะไรอะสเต็ป7อ๋อสเต็ป7จะเพิ่ม 8% หรอ ช่างเถอะนะไปลุย ขอ2ตัวในโลเดียวได้ไหม2ตัวในโลเดียวอ่ะ2ตัวในโลเดียวได้ไหม นะ
死を司る神の小間使いに過ぎぬですが、
เนเลียวปะ ไม่
どうぞお見知りおきを。
โอ้ อาวุระ
アランカルトレッセ、エドラド・リオネスだ。
โอ้ ไอ้เหี้ยเครียดเลยอ่ะ เหี้ยเครียดเลย จะต่อสเต็ป7ดีไหมอ่ะคือแบบ คือถ้าสเต็ป7ไม่ได้นี่คือแบบเสีย250ฟรีๆเลยนะ เอาไงดีอ่ะ หรือจะไปรอตู้แยกดี ผมรู้อะว่าตู้แยกถ้าจะเปิดตู้แยก5สเต็ปอะมันใช้ 1,100 เพชรนะครับเอ้ย 1,100 เม็ด อ่ะ ไหนๆเราก็มากันละ ไปนะครับ เดี๋ยวตู้แยกเดี๋ยวผมไปเก็บอีกสัก พันกว่าเม็ดก็น่าจะลุงโอ้ย
これ以上ウェコムンドに干渉しないなら
ไอ้นั่นน่ะ
たちが敵対する理由はないわ。
ไอ้เด็กอ่ะ เอาไม่ใช่เหรอเนเรียวเหรอ โทษผมนึกว่าอะไรนะมันชื่ออะไรนะ อะไรวะผมจำชื่อน้องไม่ได้อ่ะ
義理立てか。
โอ้ยบ้า โอ้ยเหี้ยแสบขาหมดเลยอ่ะตะกี้ผมตีขาเลย มีอีกเถอะ อันนี้ทองนะครับ โอ้ โอ้ยกู โอ้ นะครับเรามาดู ผลกำไร ในคลิปนี้นะครับมีตัวเอาตรงๆว่า คุ้มอยู่ตัวเดียวนะคุ้มตัวของ เคียวราคุนะครับ คุ้มอยู่ตัวเดียวคือเคียวของคุณ คือตัวของเคียวราคุแต่ถามว่าเคียวราคุอยากได้ไหมอยากได้แต่ถามว่าอยากได้มากไหมก็ไม่นะครับอยากได้ตัวของจูชิโร่มากกว่านะเพราะว่าเป็นเทพสีฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ได้เนเรียวมา1แล้วก็ได้อาอูระ มา1นะครับ แล้วก็ตัวของอาอูระนี้ผมก็ ซ้ำเท่าไหร่วะซ้ำ1วะ น่าจะซ้ำ1นะครับตัวของอาอูระผมไม่ค่อยได้ใช้นะต้องพูดตามตรงเลย อ่ะเอ้ยผิดนะครับลืม แล้วก็ตัวของ เนเรียวนะครับถัดไปเนเรียวคือตัวของเนเรียวเนี่ยผมค่อนข้างอวยนะครับแล้วก็ค่อนข้างชอบแม่นางด้วยนะครับแต่ว่า อย่าออกมาแบบนี้สิน้องนะครับอย่าออกมาแบบนี้พี่ใจไม่ดี <laughs> เฮ้ยเลย นี่ เอาไปโหเนเรียวอีกตัวเดียวก็แบบจะตันแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมขอลองตัดสินใจก่อนอีกทีนะครับคือถ้าผมเก็บเพชรทันอ่ะเราไปเจอกันตู้แยกนะครับเราจะไปเจอกันที่ตู้แยกนะครับ หรือเป็นเพราะผมตั้งไอ้พวกสามหน่อนี้ไว้ว่าพอดีสามหน่อนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ ก็เลยมาตั้งเพิ่งฟาร์มเพชรเสร็จเมื่อเช้านี้นะครับแล้วก็ คือ ผมคิดอยู่ว่าผมแบบ เอ้าตัวละครเต็ม เดี๋ยวค่อยไปดูก็ได้นะครับเดี๋ยวไปยังไงเดี๋ยวก็ไปอัพตัวละครอยู่ดีนะครับ คือผมคิดอยู่ว่าเราจะไปเจอกันตู้แยกคือผมอ่ะตู้แยกของซาราคินะครับผมอาจจะไม่เปิดแต่ผมตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าผมจะไปเปิดตู้แยกของอาซาชิโร่หรือตัวของคุรุยาชิกิดีนะครับก็คือถ้าจะเปิดทั้งสองอ่ะผมจะทำในคลิปเดียวเลยนะว่าแบบ เลือกตู้แยกนี้แล้วก็ตู้แยกนี้แล้วก็มาแปะอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะครับ ก็แต่ตู้นั้นก็จะเปิดแค่5 step นะครับ เปิดตู้ละ5 step แต่ถ้าเลือกตัวใดตัวหนึ่งว่าเป็นอาซาชิโร่ อาซาชิโร่หรือคุรุยาชิกินะผมก็ถ้าเลือกตัวใดตัวหนึ่งผมตู้นั้นผมก็จะเปิด10สเต็ปไปด้วยนะครับแต่ก็ขอดูหลังตู้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย มาคิดดูอีกทีแล้วกันนะครับ แล้วก็ ว่ายังไงดีล่ะช่วงนี้มันก็มีล็อกอินแจกบัตรวิญญาณแล้วก็แจกเพชรด้วยนะครับแต่เดี๋ยวก็ต้องดูก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันนะว่า คลิปบีถัดไปผมจะเลือกเปิดตู้ไหนหรืออาจจะเปิด ตู้ใดตู้หนึ่งหรือจะเปิด ตู้ ทั้ง2ตู้เลยก็ได้นะครับโอเคก็เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะผมไม่รู้ว่าเสียงที่ผมพูดดังไปหรือเปล่านะหรือมีเสียงรบกวนเยอะไปหรือเปล่านะผมต้องขออภัยด้วยนะพอดีผมไม่ได้อยู่บ้านอัดคลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับหรือใครอยากออกความคิดเห็นว่าอยากให้เปิดตู้ของใครมากกว่ากันนะครับอยากให้เปิดตู้ของอาซาชิโร่หรือตู้ของคุรุยาชิกิมากกว่ากันนะครับก็สามารถโหวตกันมาได้นะว่าอยากให้เปิดตู้ไหนแต่ถ้าไม่มีผมก็อาจจะเปิดทั้ง2ตู้เลยก็ได้นะเผื่อมีดวงอ่ะเผื่อมีดวงมานะครับโอเคนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปของคลิปบีดนะเป็นคลิปเปิดกาชาไม่คุรุยาชิกิก็เป็นอาซาชิโร่หรืออาจจะทั้ง2ตัวละครนี้เลยก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้นี่แบบ7สเต็ปชี้ชะตาจริงๆนะครับ <laughs> โอ้ยนะครับ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมพวกผมบ๊ายบายครับฮู้